มาดูกันนะฮะว่ามือถือที่ลดราคาน่าใช้ 5 รุ่นล่าสุดปี 2025 มีตัวไหนที่คุ้มค่าน่าใช้กันบ้างปะรุ่นแรกกับตัวของ iQOO Z9 X 5G ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 5,500 1 คือกันน้ำกระเซ็นใน IP64 นะครับ แล้วก็จอเนี่ย 120 Hz แบบลื่นๆ ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ กล้องหลัง 50 ล้าน มาพร้อมกับ CPU เนี่ย Snap 6 Gen 1 และระบบระบายความร้อน แบตเตอรี่เนี่ย 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว 44 วัตต์ Poco X7 Pro ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 8,900 เท่านั้น 1 คือกันน้ำ IP68 สแกนนิ้วเนี่ยบนหน้าจอจอ 120 Hz AMOLED ลำโพงคู่สเตอริโอ กล้องหลัง 50 ล้านพร้อมกันสั่น OIS CPU Dimensity 8400 Ultra และมีระบบระบายความร้อน แบตเตอรี่เนี่ย 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ และชาร์จเร็วในอีก 90 วัตต์ Honor X9C Smart ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 6,200 นะ 6,200 ได้อะไรบ้าง มาดู อึดถึกทนนะครับ กันกระแทกเนี่ย 2 เมตรเลย เคลมว่ากันน้ำได้ 360 องศานะครับ จอเนี่ยเป็น 120 Hz ขนาด 6.8 นิ้ว กล้องหลังเนี่ย 108 ล้าน มาพร้อมกับ CPU เนี่ย Dimensity 7025 Ultra แบตเตอรี่เนี่ย 5,800 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอีก 35 วัตต์ 4 ครับ กับ vivo Y 200 5G ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 8,000 นิดนิดเอง จุดเด่นคือบางเบานะครับ 188 กรัม กันน้ำกระเซ็นใน IP64 นะครับ จอเนี่ย 120 Hz AMOLED นะครับ แล้วก็ลำโพงคู่สเตอริโอ กล้องหลังใน 50 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้าน CPU เนี่ย Snap 4 Gen 2 แบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์ Oppo A5 Pro 5G ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 6,400 กว่าบาท ได้อะไรบ้างมาดู กันน้ำ IP69 ลึก 1.5 เมตร นาน 30 นาที จอ 120 Hz 6.67 นิ้วพร้อมลำโพงคู่ กล้องหลัง 50 ล้าน CPU เนี่ย Dimensity 6300 แบตเตอรี่เนี่ย 5,800 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ สนใจรุ่นไหนเติมกันได้